ห้าสิบเพชร เดี๋ยวผมแลกเลย กระเป๋าได้แล้วแลกชุดก่อนแลกชุดก่อน ชุดออกยากเว้ยเอาชุดก่อนสวยโอ้โห เป็นไงพี่น้องเนี่ยเนี่ยชุดประมาณนี้ โอ้โหนะเต็มยศนะครับกดตกลงพี่น้องแล้วก็เปิดครับไซส์ทันทีพี่น้องแก้ว โอ้ยเอาพี่น้องพ่วงไปนะครับเนี่ยเพียงไหนเสียงดังบ่ห้าขวบของเราจนตื่นไปได้เปิดคลิป เอาดอกป้องไปครับวันนี้ผมก็จะมาสุ่มเซตใหม่ชุดใหม่นะครับผมชุดใหม่เอาไม่คือว่าใส่แบบเต็มยศให้เฮาเบิ่งเนี่ย เอานะพี่น้องเดี๋ยวฮะมื้อนี้ผมก็จะมาสุ่มนี่แหละ Tricks or Treats แม่นว่า Tricks or Tear บ่เออจะอ่านว่าอย่างดอก หวีดหลอนคืนฮาโลวีนพี่น้องกิจกรรมไหมครับวันที่ยี่สิบเจ็ดถึงวันที่ เจ็ดนี่เท่านั้นนะพี่น้องนะเดี๋ยวมันเขียนไว้เดี๋ยวพี่น้องเออเดี๋ยวผมจะมาซูมสบึงนะฮะกองละเศร้าหาเพชรนะฮะว่ามันหมดสักเท่าไหร่ครับเดี๋ยวผมจะเหมาหมดนี่เลยครับผม หนึ่งชุดครับชุดหนึ่งมีประมาณห้าชิ้นนะครับหนึ่งสองสามสี่ห้ามันเอามันมันใส่แบบให้เห็นว่าอะไรบ่ อ๋อมันใส่เห็นห้าหกชิ้นนะได้เกลือพร้อมแล้วก็มีกระทะแล้วก็มีหมวก กระทะมีหมวก มีกระเป๋าคนอะไรกระเป๋าแล้วก็กล้องศพนะฮะแล้วก็พวกแอร์บอร์ดพวกล่มนะฮะเดี๋ยวผมจะมาจัดให้ทุกคนดูนะครับกล่องละยี่สิบห้าเพชรนะพี่น้องนะ คอยดูซิว่าผมจะหมดไปกี่เพชรนะพี่น้องนะอันดับแรกกดไลค์คนละแปดเทียพี่น้องแก้ว ผู้ใดกดไลค์ขอให้เปิดเทื่อเดียวได้ สวัสดีครับ กด สวยนี่พี่น้องนะยาวๆไปสวยได้นี่มาสองอันแล้ว สวย โอ้
お前はもう死んでいる。何？
สวย อู้ได้เสือเฮ้ย เบิดไปเท่าไหร่ดอกฮอนอ่ะเบิดไปเท่าไหร่วะ ห้าร้อยเพชรเบิดไปห้าร้อยเพชรแล้ว อันนี้เจ็ดร้อยห้าสิบ โอเคเจ็ดร้อยห้าสิบเดี๋ยวเข้าไปบังแรกก่อนนะเดี๋ยวเราจะเข้าไปที่แรกก่อนว่ามันแลกได้หรือเปล่าครับเจ็ดร้อยห้าสิบพี่น้องนะ เบิดไปเจ็ดร้อยห้าสิบแล้วฮะนะครับการแลก อ๋อสูตรบ่มีให้แลกเหรอ อ๋อสูตรมันเหมารวมเลยดีกว่า ชุดเหมารวมเนี่ยครับโอ้โหยังแลกไม่ได้ครับชุดผมได้แต่เสือมาเดี๋ยวผม ไปซูมต่อไปซูมต่อหรือว่าแลกได้ป่ะ เอาเพื่อชุดดีกว่า เอาเจ็ดร้อยห้าสิบเพชรแล้ว เอาพันเพชรไปพันเพชร บอกพันเพชรนะอันนี้พันเพชรแล้วนะ ได้แต่เสือมาครับได้แต่เสือมาพันเพชร ถ้าไปแลกมันมีสิทธิ์ออกอีกบ่ถ้าไปแลกมันสิออกอีกวะ
Nope.
อย่าเฝ้าแลกดีกว่าขันไปแลกเอาจงไป สวย หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบเพชรพี่น้องเออ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบเพชรสวยออกแล้ว พันสองร้อยเอาพันหาเอาตีบเอาไปพันหาด้วยนะ เอาไปพันหาผมเอาไปพันหาสวย เขาแรกก่อนเขาแรกก่อนแป๊บนึงพี่น้องแป๊บนึง บ่ได้ครบป่ะ พันห้าร้อยบ่ได้ครบเอาอีก พันเจ็ดร้อยห้าสิบเพชรไปเลยพันเจ็ดร้อยห้าสิบพี่น้อง เอาละหนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบเพชรถวยกระเป๋ากระออกพร้อมอุ้ยเหลือเหลือพันเจ็ดร้อยห้าสิบเพชรแล้วนะ พี่น้องหนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบเพชร เดี๋ยวผมแลกเลยกระเป๋าได้แล้วแลกชุดก่อนแลกชุดก่อน ชุดออกยากเว้ยเอาชุดก่อนสวยโอ้โห เป็นไงพี่น้องเนี่ยเนี่ยชุดประมาณนี้ โอ้โหได้เต็มยศนะครับกดตกลงพี่น้องแล้วก็เปิดครับไซส์ทันทีพี่น้องแก้วเรียบร้อย นะสุดแล้ว หมวก เหลือกระทะเดี๋ยวเอาให้มันเบิด เบิดเบิดเท่าไหร่แล้วกันอ่ะ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบเนาะเอาสองพันเลยเอา เอามันครบสองพันพี่น้อง สองพันเหรอนะ แม้สองพันครบปะวะ นับซอยข่อยเบื้องหน้า สองพันยังไม่ได้กระทะนะครับผมผมจะเอากระทะอันนี้อันนี้ได้แล้วได้แล้ว เหลือกระทะวะกระทะบ่ได้ได้ดีกว่า แลกไม่ได้แลกไม่ได้ เอากระทะไปใส่เอาค่ะ เหลือกระทะครับผมเหลือกระทะ สองพันแล้วนะเอาอีก โอ้ยหมวกมาแล้ว สวย สองพันสองร้อยห้าสิบแล้วนะสองพันสองร้อยห้าสิบเดี๋ยวเข้ามาแล้ว กระทะมันหกสิบเนาะบ่ได้อีกสองพันสองร้อยห้าสิบแล้วพี่น้องเอาอีก ยาวๆยาวๆไป แม็ก สวย สองพันห้าแล้วนะ บ่ครบอีกเหรอเดี๋ยวบ่ให้นับเขามาเพื่อนได้ อีกสองโทเค็นหนึ่ง อีกสองโทเค็น สองพันห้า มาสองพันห้าร้อยเลยแม่นบ่เนี่ยแม่นบ่ คือลืมมาเนี่ยสองพันห้านะเออ ชื่อสองอัน สองพัน ห้าร้อยห้าสิบเพชรเอา พอดีละออกพอดีครบแป๊ะ สองพันห้าร้อยห้าสิบเพชรได้บ้างเด้อ สองพันห้าร้อยห้าสิบเพชรนะครับตรงนี้ แป๊บหนึ่งกดแรกได้บ้างกดแรกได้สวย สวยใช้ทันทีพี่น้องเออ มีอย่างอีกบ้าได้ได้ได้เบิดแล้วเบิดเบิดไปสองพันห้าร้อยห้าสิบเพชรพี่น้อง สองพันห้าร้อยห้าสิบเพชรเดี๋ยวผมเข้าไปเบิกกระทะกันแป๊บนึง เอ่อ สองพันห้าร้อยห้าสิบเพชรนะผม โอ้ถือว่าไรวะ ถือหน้าล็อบบี้ว่าไรวะแต่ว่าเท่นะ โอ้เท่เกิน เท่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  เท่หลายเท่หลายพูดอ่ะ โอ้งามงาม งามอีหลีงามอีหลี พี่น้องกระทะโคตรงามแต่ว่าถือล็อบบี้บ่ได้ถือหน้าล็อบบี้บ่ได้ครับผมสองพัน ผมเบิดไปสองพันห้าร้อยห้าสิบเพชรนะเว้ยได้ครบสุดเลย อ๋อดีมากนะสวยแก้วนี่แหละเบิดประมาณนี้ผู้ใดเบิดหน่อยก็ดีคอมเมนต์มาบอกอะไรเด้ออย่าลืมกดไลค์ครับขันบ่กดไลค์คอยเบิดซ้ำคอย <laughs> เบิร์ดซ้ำข่อยเอาสองพันเพชรก็ตีไปสักเจ็ดร้อยกว่าบาทเลยพี่น้องบ่หลายดอกเจ็ดร้อยกว่าบาทพี่น้อง เฮ็ดงานจากสองมือนี่นะ <laughs> นี่นะ เอาข่อยคือว่าข่อยแต่งตัวแล้วเสือมันคือบ่ออกอีนี่ โอ้แต่งตัวแล้วแม่เสือบ่ออกไหม แป๊บนึง เออต้องเสือแบบนี้เมีย เนี่ยเออครบเซตครบเซต แว่นตากับมาเว้ยแก้วนี่บางหน้าประมาณนี้ครับผม ประมาณนี้นะครับผมแก้ว เวทกุดสองพันห้าร้อยห้าสิบเพชรเด้อพี่น้องเด้อดังเด้อเด้อดังเด้อสวย